อ่า
พี่ยุทธเมื่อวานน้องเนยเปิดกระโปรง กางเกงข้างในก็ไม่ได้ใส่ <laughs> น้องเนย ต้องมาฟ้องลุงยุทธแล้วเนี่ย
เมื่อวานเขามาในลุคนักกีฬา
อ๋อ เข้ากับเทรนด์โอลิมปิก
เออ เป็นเหมือนกับเชียร์ลีดเดอร์ประมาณนั้นใช่ไหม เมื่อวันเสาร์มาในชุดไทยน้องเห็นยัง
เห็นค่ะ น่ารัก
เนี่ย
อ่ะ นี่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 ชุดกีฬา
เมื่อวานในชุดกีฬาเข้าคอนเซปต์โอลิมปิกเลย
ค่ะ
นี่เมื่อวาน
อ๋อเป็นเป็นเชียร์ลีดเดอร์ด้วย
ยายเนย นั่น
ลงมาเชียร์โยนฟ้าท้าดินได้ดินถึงสวรรค์ปิดนรกเปิดสวรรค์เทวดาลงมาเชียร์ สู้
เออ
ซ่า สู้ซ่าสู้สู้ซ่าซ่าปาตังก้าปาตังกี้สู้สู้ซี่ซี่ปาตังกี้ปาตังก้าสีเหลืองสู้ซ่าและกีฬาเซ็กซี่สีเหลืองดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า
โอ้โห
เอา เอาเข้าไปแม่คุณ
อ๋อ นี่ใช่ไหมคะ เมื่อวานที่เปิดกระโปรงนี้ใช่ไหมคะ
กล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
<laughs> เต้นแล้วก็เขินน้องเนย
กำลังสบายจงเต้นรำกัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงเต้น
นี่เห็นไหม มาในคอนเซปต์กีฬาสี
ค่ะ
หากพวกเรากำลังสบายจะปรบมือพัน
แหม เดี๋ยวนี้แต่งตัวเก่ง <laughs> มีถุงเท้าข้างล่างด้วยนะคะ
เห็นไหมอ่า อ่ะท่านผู้ชมคุยนอกจอสบายๆใจเย็นๆค่อยๆไล่กันไปรอท่านผู้ชมก่อน นี่ อ่ะเพลงระวังเพลงระวังเฮ้ย Final Countdown เดี๋ยวปลิว เอาใส่เพลงเรื่องเล่าเข้าไป ถ้ามันมีความคึกก็ใส่เพลงเรื่องเล่าสาธิตมันจะเร็วสักนิดเดียว
อ๋อ
speed มันมี
<laughs> ค่ะ
เพลงเรื่องเล่าสาธิตจะมี speed
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย เอา Final Countdown ไม่ได้เลย
อืม
นี่นี่นี่ นี่ดูถือถือข้าวเพลิง
เออ
ไอติมหรือข้าวเพลิง
ไอติม <laughs>
ฮะ
อ่า
นี่เห็นไหม มีความคึกคัก เอานี่เอามาเพราะถามเข้ามานะว่าเปิดกระโปรงตอนไหน
ค่ะ เออ ยังไม่เห็นช็อตเปิดกระโปรงนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ผัดผักบุ้ง เออ นี่คุณผู้ชมบอก
อ๋อ
โยนผักบุ้งขึ้นไปแล้วก็รับไม่ได้
แต่เมื่อวันเสาร์นี่ก็ โอ้โห อ่อน
ชุดผ้าไทยน่ารักไหว้ย่อ
อ่อนช้อยมาทีเดียว ฮะ
ไหว้ย่อ
นี่ไปได้มาจากศิลปาชีพไง
ใช่ ถือกระเป๋ากระจูดด้วยอะค่ะ กระเป๋าสาน
นี่เห็นไหม ให้เพลงได้ไหมอันนี้นางฟ้าจำแรงใช่ไหม นางฟ้าจำแรงนะชมเอ่ยชมงาม
<laughs> น้องเนย
นางฟ้าจำแรง
อ๋อ นี่ถอนสายบัวย่อนานเลยค่ะ
นางฟ้าจำแรงแปลงกายลงมาจึงงามดังเทพธิดาลาวัน สุนทรภรณ์
ค่ะ
เนี่ย ดูถอนสายบัวไหว้ย่อแล้วแต่จะเรียก เอ่อตอนแรกนึกว่าช็อตเดียวแล้วตอนนี้อาจจะลุกไม่ขึ้น นานมากเลยเห็นไหมพี่เลี้ยงต้องสะกิดพอแล้วเนย นี่ ดู
ค่ะ
ตอนแรกผมคิดว่าทะลุไม่ขึ้น แล้วลุกขึ้นเอง อ้าว นางฟ้า เออเออเออเสียงพี่ยุทธได้เรื่องอะไรเหรอ
เพลงเมื่อกี้ค่ะ
นางฟ้าจำแรงน้องไบร์ทร้องได้ไหม
นางฟ้าจำแลง ร้องไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เหรอ
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตึงใจ
ครั้งเดียวได้ชม
นั่นนะพี่โรม
สมิลมสมัครพี่ลมรักใคร
รักใคร
พันผูก
น้องเนย
อ่อนช้อยทีเดียวแม่คุณ นี่ <laughs> เห็นไหม
<laughs>
นางฟ้าจำแรงเสียงมันสูง
แปลงกายลง
นี่อะไร
อ่ะเปิดกระโปรงเปิดกระโปรงค่ะ
นี่อันนี้ต้องเรียกมาดูแล้ว เล่นไม่รู้จักเล่นแล้ว สามขวบแต่ก็โตแล้วนะ ฮะ
อ๋อ
นักกีฬา ดูแข้งขาน้อง ตะกี้นี่เกือบพับแต่กลับมาได้นะ
เออ
นั่นโอ้โหดูดูการบิด
เอ๊ะเปิดกระโปรง
คือน้องไบร์ทเราทำฮะเรายังทำยากเลยนะ
ทำไม่ได้ใช่ค่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงเปิดกระโปรง
แม่คุณ
พี่ยุทธพูดถึงเรื่องนักกีฬากระโดดสูงของฝรั่งเศสหน่อยครับพูดไปแล้วเมื่อกี้ค่ะ
พูดไปแล้วตอนเรื่องเล่าเช้านี้ ภาพมันติดลิขสิทธิ์
พี่หนุ่ยบอกว่าตอนที่จบช่วงพี่หนุ่ยบอกว่าชุดมันรัดมาก
ก็ไม่รัดเท่าไหร่นะ ฮะ จินตนาการเอาให้ดูภาพไม่ได้ นี่ดูดู
อ๋อนี่ลงไปนอนอยู่กับพื้นเลยเหรอคะ
ล้มหรือลงไปนอน ล้มหรือลงไปกราบ
ล้มหรือน้องลงไปคะ อ๋อลงไปลงไปกราบ
ลงไปกราบแล้วขึ้นเองไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เหมือนพี่อ่ะ
<laughs>
พี่ก็เป็น เวลาก้มลงไปกราบขนาดนี้มันขึ้นเองไม่ไหวนะ แต่มันเราไปปลายทางไงอันนี้เขาต้นทาง
ค่ะ
อ่ะ ท่านผู้ชม มาพอสมควรแล้ว ความสุขของมัมหมี
อืม
อืมอืมอืมอ้าว ไหนนะ อ้าวอ้าว อะไร
อ๋อที่มาที่ลงไปที่พื้นเพราะมีพี่คนหนึ่งลงไปกราบก่อนค่ะ
ก็กราบกราบ
ก็เลยลงไปกราบด้วย
โอ้ยอ้าว